น่ากลัวไอ้น้อง
<laughs>
เก่งขยับตัวขึ้นมาอีกลูกบิดตัวขึ้นมา
แม่
โอ้
โอ้โหเก่งมาก
เก่งที่สุด
วางคอแล้ว เก่งนะเนี่ย น้ำอุ่นยัง อุ่นเปล่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เย็นก็ทำได้
เย็นก็ทำได้เอาวางหัวลงลูกวางลงวางลง
ไม่ให้เขามอง
อ๋อ
เสร็จละ แม่เอาไว้แบ็คเมย์
เขากลัวว่าเดี๋ยวเอาออกแล้วเดี๋ยวเขาจะได้กลับ
เอาไม่อยากกลับเหรอ
เราไม่อยากกลับขึ้นมาอีกดูวันจะกลับไม่ยอมกลับ
ไม่เป็นไร
<laughs>
นี่อยู่นิ่งๆนะลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ใส่พลาสเตอร์ก่อน เก่งที่สุดเลย
ขอบคุณครับหล่อๆยังครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะเห็นไหมออกแล้วสะดวกเลยใช่ปะ ดีปะ
เปิดแอร์ดีกว่าลูก
ออกแล้วสบายเลย
มันร้อน
<laughs> สบายไหมครับ สงสัยต้องไปตัดผมมาแล้วผมยาว
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ
ยังครับ
อีกรอบนึง
<laughs> อุ๊ยได้ยินเสียงอีกแล้วน่าสงสารจัง สบายไหมครับ
สบายครับ
โอ้สบายเลย ผมยาวแล้วเราผมเหนียวพันกัน เก้า เด็กไม่สบายเยอะไหมอะคะวันนี้
เยอะคุณแม่เมื่อกี้มี 3 เคสแล้วแค่วันนี้ตอนเช้าอ่ะ
เหรอคะ อืม
ถ้าได้
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ก็จะ
ไม่ใช่แค่ก่อน
เดี๋ยวเขาพักแป๊บนึงก่อนเนาะ กินให้เสร็จก่อนเดี๋ยวหมดอารมณ์ กินได้ยากๆ
อ่ะลุกขึ้นแล้ว
โอ้โห
เอก
มาเป่าผม
หัวฟูเลยนะมาม่าหัวร้อยแล้วหัวฟูเอาดิ
มาเป่าผม
เออใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้พาไปตัดเลยโอ้ยหัว
มาลูกเป่าผมกัน เดินเลย ติดใหญ่เลยไม่ได้เจ็บ
นอน
ทำไมข้างนี้มาอยู่
เกาหัวแงกแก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 ก สบายไหมครับ ครับครับ โอ้ สระผมแล้วหล่อเลย ไงสบายไหมครับ ผมเยอะแล้วนะเนี่ยเราน่ะ ต้องพาไปตัดแล้วมั้ง
หล่อเลยอ่ะ ผมยาวเลยนะเนี่ย
ผมยาวแล้วยังไม่ได้ตัดเลย เป็นอะไรก้มหน้าก้มตา หืม จ๋า
โอเคหล่อมาก
ขอบคุณหล่อๆทำยังไงคะ ขอบคุณหล่อๆขอบคุณนะคะ